อ่าอันนี้เป็นกลุ่มไอ้รดน้ำต้นไม้นะครับ ก็เห็นถามมาเนาะว่าเป็นไงบ้างนะครับ เดี๋ยวมามาดูกันเนาะครับ อุปกรณ์ก่อนเนาะอุปกรณ์นะครับก็จะมีบอร์ด บอร์ด Arduino เนาะ ครับเซนเซอร์วัดความชื้นในดินนะครับ นี่นะ บอร์ด Wi-Fi นะครับจอ แอล ซี ดี แล้วก็ เซนเซอร์วัดอุณหภูมิความชื้นในอากาศ นะครับ แล้วก็ รีเลย์นะครับ อ่ะทีนี้หน้าจอนะครับ ก็จะโชว์อุณหภูมินะครับยี่สิบเจ็ดนะอุณหภูมิห้องตอนนี้นะอุณหภูมิยี่สิบเจ็ดแล้วก็ความชื้นในอากาศหกสิบสามนะครับ แล้วก็ ความชื้นในดินนะครับตอนนี้คือเป็นศูนย์เนาะ ศูนย์แล้วก็โหมดนะครับ อันนี้อันนี้สมมติว่าผมเอาไปจุ่มน้ำนะถ้าเป็นจุ่มน้ำเนี่ยมันก็จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออลืมไปเดี๋ยวมาดูในแอปก่อน แอปนะครับก็เปิด แอป Blynk IoT นั่นแหละแล้วก็โหลดโหลดมาแล้วลองโหลดมาเลยแล้วก็ล็อกอินล็อกอินที่น้องส่งมานั่นแหละนะครับ ก็เนี่ยนะล็อกอินมานะครับแล้วก็กดเข้ามานะครับแต่ แต่ห้ามแก้อะไรนะครับตอนนี้นะครับห้ามแก้อะไรเด็ดขาดนะครับ ให้ดูได้อย่างเดียวเล่นได้อย่างเดียวนะครับอย่าไปแก้นะครับ อย่าไปกดรูปไปนี่เด็ดขาดนะครับ อ่ะโอเคในหน้าจอนะครับก็จะโชว์อุณหภูมินะครับอุณหภูมิในอากาศเนาะความชื้นในอากาศนะครับแล้วก็ moisture นะครับก็คือความชื้นในดินนะครับส่วน เอ่อ temp set นะครับสมมติว่าเราเซตสี่สิบสามเนี่ยอ่ะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเซตห้าสิบเอ็ด มันก็จะขึ้นด้านหลังนี่นะครับ slash ด้านหลังนะครับอันนี้ก็เป็นอุณหภูมิที่วัดได้นะครับอันนี้ก็เป็นที่เราตั้งค่าไว้ ความชื้นก็เหมือนกันนะครับเราอยากเซตเท่าไหร่ก็จัดไปนะครับ เซตเท่าไหร่ก็จัดไปนะครับแล้วแต่นะครับ ส่วนความชื้นใน ในดินนะครับก็เหมือนก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับ ก็ตั้งได้ตามใจชอบนะครับ โอเค ทีนี้มาดู เอ่อ เอ่อรีเลย์นะครับรีเลย์รีเลย์เนี่ยประกอบไปด้วยตัวแรก รดน้ำทางใบนะครับ ตัวที่สอง เอ่อรดน้ำทางดินนะครับ ตัวที่สามเอ่อ ตัวที่หนึ่งครับตัวที่สองตัวที่สามให้ปุ๋ยนะครับ ตัวที่สี่ เอ่อพัดลมอินนะครับที่เขียนมานะครับพัดลมอิน แล้วก็ตัวที่ห้าจะเป็น อะไรพัดลมเอาเนาะที่เขียนมานะที่เขียนมาบอกว่า พัดลมดูดเข้าดูดออกอะไรไม่รู้นะครับตรงเนี้ย พัดลมออกเข้าพัดลมเข้าออกอะไรสักอย่างนี่แหละเออ แล้วก็ แล้วก็ แอล อี ดี นะครับรีเลย์หกตัวนะครับแล้วก็สังเกตเห็นไฟมันติดเนี่ยนะ อันนี้แบบแมนนวลนะครับ โอเค ทีนี้มาดูโหมด auto บ้างนะครับ ก็กด auto ไปเลยนะครับ กด auto มันปุ๊บเนี่ย มันก็จะปิด อะไรที่เรากด manual ไปเนี่ย มันก็จะปิดหมดเลยนะครับ เพราะอะไรนะครับ ทีนี้มาดู เอ่อ อุณหภูมิที่เราตั้งไว้เนี่ย ผมตั้งอุณหภูมิไว้ที่เอ่ออะไรนะ เอ่อ ตั้งอุณหภูมิไว้ที่ อะไรนะ เออ ตอนนี้อุณหภูมิมันยี่สิบเจ็ดนะครับ แต่เราไปตั้งสี่สิบเก้าก็คืออุณหภูมิมันต่ำกว่า นะครับ อุณหภูมิต่ำกว่าที่เราตั้งค่าไว้เนี่ย ไอ้เจ้าตัวพัดลมอินเนี่ยก็จะทำงานนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าผมตั้งไปต่ำกว่าเนาะ ถ้าต่ำกว่าเนี่ย อ่า เออ ถ้า ถ้า ถ้าอุณหภูมิตอนเนี้ยยี่สิบเจ็ดเนาะ มันสูงกว่าที่เราตั้งไว้คือยี่สิบสามเนี่ย พัดลม อินเนี่ยก็จะปิดไปนะครับ เออ ประมาณนี้ ครับ อ่า ถ้าอุณหภูมิต่ำกว่าก็เปิดพัดลมนะครับ ถ้าอุณหภูมิ ไม่ต่ำกว่าก็ปิดไปนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ก็จะว่าไปมันก็ จะว่าเสร็จแล้วก็ได้นะครับ ตัวนี้ อันอื่นก็เหมือนกันนะครับ เอ่อ ความชื้นหรือว่าความชื้นในดินเนี่ยก็เหมือนกับอุณหภูมินั่นแหละ ถ้าต่ำกว่าก็ทำ ถ้าสูงกว่าก็ปิดนะครับ ก็ เดี๋ยวน้องก็เลือกมานะว่า เออ จะ ยังไงเดี๋ยว คือ อย่างเช่นความ ความชื้นในดินต่ำ จะให้ตัวไหนปิดตัวไหนเปิดบ้างก็ ก็แจ้งมาแล้วกันนะครับ ก็มันก็ไม่เหลืออะไร เหลือแค่นี้แหละ เหลือแค่ใส่เงื่อนไข ตามที่ตามชอบอ่ะ เออ แค่นั้นแหละนะครับ ก็เสร็จแล้วแหละนะครับ ส่วน แอล อี ดี เนี่ย มันก็ กลางวันกลางคืนเนาะ มันซิงก์กับแอปได้อยู่แล้วนะครับ เพราะแอปมัน มันส่ง ส่งเวลาให้อยู่แล้วนะครับ ก็ ก็แค่ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ โอเค โอเค จบคลิปนะครับ